เป็นคนที่ชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำฉี่บ่อยมากฉี่แบบทุกๆแบบสองชั่วโมงเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกิน หยุดยืนฉี่ตอนอาบน้ำก่อนจะสายเกินไปใช่ค่ะวันนี้นะคะราเชลราเชลจัดให้จะมาเล่าประสบการณ์การเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินคือโรคนี้นะคะเกิดจากสาเหตุหลักๆเลยคือเป็นคนที่ชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำและหลายๆคนในที่นี้ที่เป็นผู้หญิงนะคะก็ชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำเพราะว่ามันสบายใช่ไหมมันอุ่นมันสบายเสียงน้ำไหลแล้วเราก็ยืนฉี่นะคะซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เชวะทำมาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตคือทำมาตลอดซึ่งไอเราเองก็ด้วยความไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจนะคะสรุปสุดท้ายที่ทำแบบนี้ก็คือเป็นโรคค่ะ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินนะคะให้ดูก่อนว่าโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินโรคนี้นะคะปัญหาหลักๆเลยคืออะไรหนึ่งค่ะฉี่บ่อยฉี่บ่อยมากฉี่แบบทุกๆแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือแม้กระทั่งเพิ่งฉี่ไปเมื่อกี้ก็ยังปวดอีกเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันแล้วมันก็ทำให้กระทบกับชีวิตประจำวันสาเหตุหลักๆเลยนะคะคุณหมอก็ได้บอกเชลว่าเชลมีพฤติกรรมแบบนี้ฉะนั้นก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะไวเกินและสารในสมองมันสั่งทุกคนเวลาเราเข้าห้องน้ำใช่ปะยังไม่ได้แบบปวดฉี่เลยแต่ว่าแบบได้ยินเสียงน้ำไหลแบบ จอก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 อย่างเงี้ยมันปวดฉี่โดยอัตโนมัติเป็นเหมือนกันไหมฝนตกก็ปวดฉี่อากาศหนาวก็ปวดฉี่และนี่ให้ดู ไม่ใช่น้ำชาแต่อย่างใดนะคะนี่คือน้องน้องที่เราออกมาจากร่างกายนี่คือฉี่ของเรานั่นเองและให้ดูให้ดูตีสี่ทุกคนเชลต้องตื่นมาทุกๆตีสามตีสี่ทุกคืนน่ะเพื่อมาฉี่มันไม่เลิศทุกคนมันเป็นสภาวะที่ร่างกายเชลอะฉี่ตลอดเวลาแม้กระทั่งการที่เราแบบหลับอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่าต้องตื่นขึ้นมาฉี่มันเลยทำให้รู้สึกว่ารบกวนเวลาการนอนการใช้ชีวิตมากเป็นอย่างนี้มาประมาณสองปีจึงตัดสินใจไปหาคุณหมอซึ่งคุณหมอบอกว่ามาช้านะที่จริงอ่ะควรมาได้แล้วควรมาตั้งนานแล้วฉะนั้นออกมาเป็นเตือนสาวๆแล้วกันเป็นอุทาหรณ์ว่าคนไหนนะคะที่ชอบ ฉี่ยืนฉี่ตอนอาบน้ำอ่าแล้วมีเสียงน้ำไหลนั่นน่ะคุณกำลังทำตัวเองอ่ะมาเป็นเหมือนเจลทำตัวเองเข้าไปสู่ในสภาวะโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินและโรคนี้เป็นโรคที่ทรมานมากนะคะทุกคน ฉะนั้นนะคะใครที่จะเข้าห้องน้ำสังเกตตัวเองให้ดีปิดน้ำก่อนนะก่อนที่จะฉี่ให้เรียบร้อยนะคะปิดน้ำแล้วก็ฉี่ให้เรียบร้อยและห้ามยืนฉี่เด็ดขาดนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ยืนฉี่เหมือนผู้ชายเนาะเพราะเรามีอุ้งเชิงกรานนะคะตัวนี้ตัวหน้าท้องเราเนี่ยเพื่อเอาไว้รับสรีระสำหรับการฉี่การเบ่งเท่านั้นการนั่งฉี่เท่านั้น เดี๋ยวตอนนี้เชลว่ายังอยู่ในขบวนการขั้นตอนของการรักษาอยู่ซึ่งคุณหมอบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าเชลเป็นมานานมากตอนนี้ก็รักษามาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะซึ่งคุณหมอก็นัดไปเจอทุกๆ follow ทุกๆสัปดาห์